มาหว่านแหกันลองเบิ่ง
ดึงมันมาเรื่อยๆไม่ต้องเดินไปเหยียบแห ดึงมา ติดไม้บ่ มาเดินมาทางนู้นเดินอ้อมไป ถือจอมไปด้วยก็ได้ลากไปทางนู้น ถือจอมให้ได้ก่อน ทำไมโอ้วิ่งไปทางนู้นไปปลดให้พี่
มือใหม่หว่านแห
ดึงไปดึงสาวไปด้วย ไม่ใช่เดินเหยียบแหไปบ่ ฮะ เดินเหยียบแหบ่
เหยียบตรงตีนมัน
เอาดึง ดึงแรง
ต้องลง มันติด
ติดต่อ
มันต้องลงเหรอ
โอ้ไปลงทางนู้น นู่นอ้อมไปทางนู้นถ้าลงลัดไปทางนี้มันจะลึกนู่นอ้อมไปทางกระชังทางนู้นวิ่งไป ลงทางขอดไม้ทางนู้น
คือซอย
เหยียบแหบ่
เหยียบตีนเห
เออเหยียบแหก็ยก
ได้บ่ พูด คนซอย
เดินลัดมา เดินมาให้มันคล่องแคล่วหน่อยเดินมาเร็วๆ ดึงอีก มันติดขี้ต้มหรือว่ามันติดไม้ เออดึง ดึงอีก ดึง
คนซอยสิรอดป่ะนั่นคนซอยน่ะ
ตรงนั้นดึงให้เอิร์ธดึงให้โอมดู โอมมีไม้ไหมตรงนั้น ห้ามเหยียบแหดึง ต้อมแหมาอย่างนี้ดันแหมาหาพี่เอิร์ธ ทางขวา
เพลงมองไหนมันก็สิหูซึก
เอาดึงสาวไปด้วยนะดึงแล้วก็สาวอย่างนี้น่ะ
ออกแล้ว
เออ
สาวก่อไปเรื่อยๆก่อใส่มือไปเรื่อยๆนะเอิร์ธ ก่อใส่มือไปเรื่อย
แล้วอย่าเหยียบกูไม่ได้เหยียบ
มาดึงมาทางนี้เฉียงมาทางนี้ ที่เราได้ไม่ใช่เจ้าของเหยียบเมื่อกี้บ่ ปลา
<laughs> อย่าปลา
ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเอาปลายของแหมานี่
ๆอันว่าไหนดอกเนาะ อันกระโดดโล่งเลยเนาะอันเนาะ
ตอนนี้ไปต้มขามัน
แต่อ้อมคุกไหน
โอ้ลึกแล้ว สิเปียกกางเกงแล้ว
โอ้มีคุด้วย
ที่ตุ่มหลาย
นี่ตรงนี้ที่ผมมันเยอะนะไอ้ปลาเข็งน้อยเนี่ย โอ้ยมันติดอะไร นี่ไง
ปลาขาวเต็มเลย ปลาขาวไทย
แล้วถุง
หายหลังเลย
โอ้มาจับปลานี่ไปปล่อย นี่ปลานวลจับ
เหนียวทุกคน
นั่นตัว
สอนยังไงเนี่ยปลา
โยนค่อยๆนะระวัง
เพื่อนเชื่อไหมไปกอดคักแท้
อุ๊ยระวังมัน ตายโดนตอใหม่ตายซะล่ะ
หลายเนาะ หน่อยๆก็ตี
ใหญ่
ไหนถุงโอ้ถุงนี่นะ
บ่อนั้นบ่มีปลาจีน
เออ
เขาบอกว่าเจอเขา วานแหไหนปลาจีนเขาโยนมันลงไปทาง
เออถุงตรงนี้ตัวนึง ปลาเข่ง โอ้ มันดูดเข้าไปกิน
แกะเป็นบ่โอม
ว่านี่ปลาอะไรขาว
มันมีหมูมันคือสิหลาเป็นเนาะ
หอยอย่างนั้นเออ
หอยเผือก
ไหนดูสิ
เผือกหอย
อ๋อ
เปลือกบัว
เออเผือก
นู่นตัวหนึ่งอยู่ใต้นั่น
ไม่รู้
นะบ๊ายบาย